สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันนี้กลับมาอยู่ในช่องนะครับผมทีเด็ดบอลเต็ง by เฮียแพะนะฮะ เมื่อคืนนะฮะผมเฮียให้ทีเด็ดนะฮะ ให้คู่นะครับผมเชลซีพบกับสเปอร์นะฮะ เฮียให้ตอบปอนะฮะลองสเปอร์ไปนะครับผมสเปอร์ชนะ 1-0 นะฮะผลสกอร์นะฮะเป็นทางด้านนะครับผม เชลซี เสมอกับสเปอร์ 2-2 นะครับผม ก็ถือว่าทีเด็ดแตกไปครึ่งหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวมาดูทีเด็ดบอลเต็งวันนี้นะฮะเฮียให้ไปที่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ระหว่างคู่ลิเวอร์พูลนะฮะเจอกับคริสตัล พาเลซนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของ 2 ทีมนี้ที่เจอกันก่อนนะครับผมเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะฮะ เอาชนะไปได้ทั้ง 5 เกมเลยนะครับ ถือว่าเป็นต่อมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมนะฮะทางด้านลิเวอร์พูลนะฮะ5 เกมหลังสุดนะครับผมชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป2ฮะ ถือว่าออกตัวนัดแรกของฤดูกาลสะดุดนิดหน่อยนะครับผม แต่เฮียเชื่อว่านะบอลอย่างลิเวอร์พูลนะกลับฟอร์มมาได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนทางด้านคริสตัล พาเลซนะฮะ5เกมหลังสุดนะครับผม ชนะไป 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะฮะ นัดแรกเปิดฤดูกาลเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 2-0 นะฮะ นัดนี้เจอหนักอีกนะครับผมแถมไปเยือนด้วยในรังแอนฟิลด์เองนะครับผม เฮียว่าไปเก็บ 3 แต้มน่าจะเป็นเรื่องยากมากนะครับผม ดูจากสถิติแล้วนะเฮียเลยให้เทใจไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะชนะแน่นอนนะครับผม ฟันธงนะฮะต่อเสาครึ่งนะฮะลิเวอร์พูลนะฮะชนะ 2-0 แน่นอนครับผม ยังไงนะใครชอบนะกดหัวใจกดติดตามนะใครดูจากช่อง YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ทีเด็ดบอลเต็ง by เฮียแพ้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ